สวัสดีครับทุกคนตอนบ่ายวันนี้ฝนตก เราก็เลยมีแผนที่จะย้ายต้นกล้าครับ อันนี้เป็นต้นกล้าผักกาดขาวที่เราหว่านไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับกำลังโตเลย แต่ว่าตรงนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันแน่นเกินไปแล้วก็หอยทากก็มากัดกินเยอะเลยครับ เราก็เลยคัดต้นสวยๆที่จะไปปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ เรารอจังหวะให้ฝนตก เพราะว่าต้นกล้าเราจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ นี่นะครับเราเก็บใส่ตะกร้าอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงเพาะนะครับ ค่อนข้างจะรก เพราะว่าเราต้องการย้ายต้นกล้าออกไปก่อน ถึงจะทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นแตงกวาของเราที่เริ่มเลื้อยแล้วนะครับ นี่เป็นผักกาดขาวนะครับ เราจะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ และก็นี้เป็นพื้นที่ที่เราเตรียมพื้นที่ไว้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ อากาศชื้นกำลังดีเลยครับ เหมาะที่จะทำการเปลี่ยนต้นกล้ากันครับ และนี่ก็คือมือเสือที่เราซื้อมาจาก ติ๊กต็อก นะครับ ทุกคนช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ เราขุดดินไว้หยาบๆนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มือเสือตัวนี้เข้ามาทำการคลาดหญ้าออกไปเศษกิ่งไม้ได้ครับ แล้วก็ขุดดินนิดหน่อยหนึ่งนะครับ เคลียร์หน้าหน้าดินนะครับ เพื่อที่จะทำการปลูกมือเสือใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยครับเนี่ยใช้งานง่ายมากเลยครับ จากนั้นเราก็เอาต้นกล้าที่เราแยกมานะครับ ปลูกอย่างนี้ ที่เราต้องการแบบนี้เพราะว่าต้นกล้าเราจะเติบโตเสมอกัน และก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเร่งสปีดเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างจะนานเลยนะครับ ทำไปเคลียร์พื้นที่ไปด้วยมือเสือตัวนี้นะครับ สุดยอดมากๆเลยเนี่ยครับ ก็สามารถทำให้ดินก้อนใหญ่กลายเป็นดินก้อนเล็กได้นะครับ รดน้ำให้ชุ่ม จากนั้นก็เอามือเสือเข้ามานะครับ นี่ดีกว่าใช้มือนะครับ ช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ ใครสนใจก็ลองกดดูในตะกร้าสินค้านะครับ นี่เลยครับ เจาะลงไปอย่างนี้เลยครับ ไม่นานก็จะฟื้นนะครับ เราก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็น แต่วันนี้ฝนตกนะครับ โชคดีเราไม่รดน้ำนะครับ เราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ รอจังหวะให้ฝนตกก็จะดีมากๆเลยครับ นี่เราเอาหมวกของแม่มาใส่กันฝนด้วยครับ แล้วก็กางเกงก็เป็นของเกี่ยวกับท่านพ่อนะครับ เราย้ายกลับมาเราไม่ได้ขนเสื้อผ้ามาเยอะนะครับ เราก็มีความสุขกับการปลูกผักนะครับ ส่วนแปลงด้านบนเขียวๆที่เห็นนั่นคือมันญี่ปุ่นนะครับ กำลังแตกกิ่งสวยงามเลยนะครับ โอเคครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ส่วนที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือเป็นแตงกวานะครับ แตงกวาของเรานะครับ ในหนึ่งแปลงเนี่ยเราจะปลูกหลายๆอย่างมากเลยครับ เริ่มตั้งแต่แตงกวานะครับ มะเขือพริก เพราะว่าเพื่อนพวกนี้เขาเติบโตช้าครับ ดังนั้นเราต้องปลูกผักหน้าดินก่อน อย่างพวกผักต่างๆ ผักใบนะครับ อีกสองอาทิตย์เราก็สามารถขายหรือว่ากินได้แล้วนะครับ แรกเริ่มเราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ด้วยการปลูกผักที่กินได้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องซื้ออาหาร จากนั้นเราก็เอาไปขายนะครับ ถ้าเหลือจากการกินนะครับผม ผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้าพวกนี้ต้องยืนพื้นไว้ครับ ต้องมีในสวนนะครับ เราเร่งสปีดนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะครับทุกคน ตรงนี้เป็นที่ลาดนะครับ แล้วก็เป็นป่ารก เราปรับให้เป็นขั้นบันไดเพื่อลดการสูญเสียหน้าดินครับ แล้วก็กักเก็บน้ำไว้ได้ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่รกก็เป็นพื้นที่ของญาติกันนะครับ ไม่ใช่ที่ของเรา เขตแดนเราอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เราก็จะปลูกกันตรงนี้เลยทุกคน นี่เลยนะครับ สนุกสนานมากครับ เป็นคนที่ชอบทำงานครับ อยู่นิ่งไม่ได้ครับ อยู่นิ่งก็จะปวดไปทั้งตัวเลย แต่ถ้าได้ทำงานนี่เขารู้สึกสนุกครับ ส่วนแตงกวาด้านล่างนั้น เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยบำรุงอีกนิดนึง เขาก็จะโตขึ้นมาได้แล้วครับ เริ่มออกดอกบ้างแล้วนะครับผม นี่นะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จผักกาดขาวเสร็จเราก็จะย้ายผักตุ้งกันต่อนะครับผม ในวันที่ฝนพรำอย่างนี้ทำงานสนุกครับ เพราะว่าผักเขาจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ใครสนใจเมล็ดพันธุ์ผักกวางตุ้งก็ หรือผักกาดขาวก็ลองกดดูในตะกร้า TikTok นะครับ ราคาไม่แพงครับ ส่งถึงบ้านตอนนี้เราอยู่ไกลแค่ไหนก็สะดวกสบายไปหมดนะครับ อยู่ๆเจ้าหน้าที่ขนส่งก็มาส่งสินค้าเราถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็จะ ตอนนี้มีลูกค้าสอบถามว่าอะไรผักจะโตกันนะครับ ต่างก็แวะเวียนเข้ามานะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ แปลงหนึ่ง นี่นะครับ บรรยากาศริมคลองนะครับ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามีคลองล้อมรอบเลยนะครับ ตรงโน้นก็เป็นคลอง แต่ด้านล่างเราจะทำเป็นแปลงผักกูดนะครับ ทุกคน